สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบว่าคือพูดตรงๆนะคะ ฤดูอะค่ะได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้าจะมีลมนะคะ ลมหนาวอะค่ะพัดมาแล้วก็ลมแรงมาก แล้วก็ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ได้เริ่มหยุดแล้ว เราก็เลยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าฝนก็ตกมาพอสมควรนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เก่งก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของสารนะคะวัตถุอินทรีย์ค่ะ ซึ่งเป็นที่เก่งเรียกว่าเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารชีวพันธุ์นะคะ แล้วก็ใช้เลี้ยงดูนะคะสำหรับผลไม้ยืนต้นที่บ้านสวนแห่งนี้ แล้วเก่งก็ยังมีแบ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆเมื่อเช้าค่ะ สมาชิกของเราอะค่ะ ก็ได้มาแบ่งน้ำหมักไปนะคะ ครึ่งแกลลอนค่ะ อันนี้นะคะหนึ่งถังเนี่ยค่ะ อยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะหนึ่งลิตร แล้วก็เก่งก็แบ่งให้ลูกค้าไปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ พอลูกค้าเอาไปเลี้ยงอะค่ะ น้องทุเรียนนะคะ เพราะว่าน้ำหมักตัวนี้ค่ะ จะเป็นอาหารทางใบที่จะเลี้ยงนะคะ น้องทุเรียนให้เขาอะค่ะ ได้แตกตาดอก แล้วก็มีสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลไม้เนี่ยค่ะ เขาจะสร้างระยะชุดใบขึ้นมา ความสมบูรณ์ของชุดใบก็จะขึ้นอยู่กับอาหารทางใบตัวนี้นะคะ เรียกว่าน้ำหมักนะคะ แล้วก็จะมีสารปรับปรุงดินอยู่ในนี้เรียกว่าฮิวมิกนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆที่ปลูกผลไม้ยืนต้นอยู่นะคะ เก่งแนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เก่งมีให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็สั่งมาได้เลยเพราะเก่งอะสั่งโรงงานมานะคะ แล้วเก่งก็เอามาใช้ที่บ้านสวน แล้วเก่งก็แบ่งนะคะ แบ่งปันนะคะ ให้กับลูกค้าสมาชิกที่รับต้นพันธุ์ของบ้านสวนเรานะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจทำสวนผลไม้ยืนต้นเกษตรอินทรีย์ วิถียั่งยืนนะคะ ก็เอาน้ำหมักตัวนี้ค่ะ ไปเลี้ยงนะคะ น้องๆผลไม้รับรองค่ะ ผลไม้เนี่ยออกทั้งปีเจริญเติบโต แล้วก็รสชาติเนี่ยหวานหอมมีเสน่ห์มากเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำหมักพร้อมโตนะคะ แล้วบวกกับอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ เวลาเราใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้ามีแมงนะคะ เขาเรียกว่าแมงปากกัดปากดูด หรือว่าแมลงที่เป็นศัตรูนะคะกัดกินใบก็ใช้ควบคู่นะคะ เก่งใช้ควบคู่กับเมทาบิวนะคะ เมทาบิวตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวนะคะ ป้องกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวก แมงหนอนเพลี้ยจักจั่นไรแดงนะคะ แล้วก็พวกศัตรูค่ะ เป็นศัตรูตัวร้ายนะคะ ทั้งแมงปากกัดและปากดูดและปากแมงปีกแข็งนะคะ ตัวนี้ใช้คู่กันนะคะ ใช้ไม่เปลืองนะคะสองช้อนนะคะ เขาเรียกสองช้อนเนาะค่ะสองช้อนหรือสี่ช้อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆถ้าไม่กลัวเปลืองก็สี่ช้อนโต๊ะไปเลยนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้คู่กับตัวน้ำหมักเนี่ยค่ะ อาหารทางใบใช้คู่กันฉีดนะคะ หลังสี่โมงเย็นค่ะ เพราะว่าเปิดปากใบเนี่ยช่วงประมาณหลังสี่โมงแล้วก็เอาเลยค่ะ โฟโล่เลยนะคะ ฉีดพ่นกันไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็ป้องกันในเรื่องของรากเน่าโคนเน่านะคะ ด้วยนี่ค่ะกัปตันไตโคนะคะ กัปตันไตโคตัวนี้ค่ะจะช่วยนะคะในเรื่องของปรับปรุงนะคะดินนะคะ แล้วก็ป้องกันเรื่องรากเน่าโคนเน่า แล้วก็ทำให้รากอะค่ะแข็งแรงนะคะ ใช้คู่กับน้ำหมักตัวนี้นะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะใช้สองช้อนนะคะสองช้อนผสมน้ำยี่สิบลิตร ใช้คู่กับอาหารทางใบแค่นี้เองค่ะนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักแชทเข้ามาดันคอมเมนต์ข้างล่างมาพูดคุยกับเก่งนะคะ เก่งยินดีค่ะ ที่จะแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิก ชาวเกษตรอินทรีย์ของเราทุกท่าน วันนี้เก่งอะค่ะ ในนามนะคะบ้านสวน Thanonpat Home Garden แล้วก็ฝรั่งไส้แดงห้าสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหงเป่าสือหงจ้วนสือ หงซินปาล่าเฟินหงมี่ซีกัวปาล่าหงซินปาล่าอ่ะเก่งมีต้นพันธุ์แบ่งให้นะคะ เพื่อนๆสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ที่เก่งไม่ได้ห้อยตะกร้าเพราะว่าเก่งทำคนเดียวเก่งไม่ทันนะคะ เก่งก็ทำเท่าที่เก่งทำไหว เพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วที่สำคัญดันคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็เอาไปนะคะ แล้วก็ไปปลูก มันเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติบำบัดนะคะ อยู่กับต้นผลไม้แล้วก็ได้กินผลด้วย แล้วก็ได้แบ่งปันด้วยนะคะเพื่อนๆ เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือวันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ กับข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากใจบ้านสวน Thanonpat Home Garden ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ